สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการเรียนรู้การใช้งาน Microsoft Word เบื้องต้นไปด้วยกันนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่กำลังหัดใช้งาน Microsoft Word เบื้องต้นนั่นเองนะครับ โอเค เรามาเริ่มต่อกันได้เลยนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็จะมาแนะนำ <coughs> ได้แนะนำไปในเรื่องของการเลือกตัวอักษรอะไรต่างๆ การปรับแต่งตัวอักษรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมให้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ การตั้งค่าตัวอักษรนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเดี๋ยวเรามาทวนกันก่อนนะครับ อันนี้นะครับการตั้งค่าหลังจากที่เราพิมพ์ข้อความขึ้นไปแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการเน้นนะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนตัวอักษรก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนตัวอักษรนะครับอันนี้ก็คือขนาดนะครับขนาด นะครับขนาดตัวอักษรหรือฟอนต์นะครับ เราก็สามารถกดที่ตรงนี้ได้นะครับหรือตรงนี้ก็ได้นะครับ เพิ่มลดได้เหมือนกันนะครับ ส่วนตัวนี้คือการทำให้ตัวอักษรนั้นเข้มขึ้นหรือหนาขึ้นหรือทำตัวหนานั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับทำตัวหนา จุดตัว I นี่คือทำตัวเอียงนะครับ ตัวเอียงครับ ตัว U นะครับก็คือการขีดค่านะครับเออขีดเส้นใต้นะครับขออภัยนะครับสองเส้นสามเส้นก็ได้นะครับ เลือกเส้นก็เลือกจากตรงนี้เลือกสีตรงนี้ได้นะครับ ถัดมานะครับตัวนี้เป็นขีดนะครับ ขีดทับก็คือถ้าเราต้องการขีดทับตัวอักษรก็คือขีดทับที่ตรงนี้ได้เหมือนกัน นะครับโอเค <coughs> ตัวต่อไปคือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือตัวห้อยนะครับ ตัวห้อยอ่ะเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นบางทีในหนังสือบางบางอันนะครับ บางอย่างอาจจะมีเป็นเป็นตัวห้อยอย่างเช่น สูตรของเคมีครับสูตรของเคมี เช่นคำว่า เอช ทู โอ นะครับ หรือน้ำนั่นเองนะครับ เอช ทู โอ นะครับหรือน้ำเราจะทำเป็นตัว ห้อยครับโดยใช้วิธีนี้นะครับ ก็คือเราพิมพ์คำว่า เอช ทู โอ เสร็จแล้ว เราก็จะให้ตัวไหนเป็นตัวห้อย เราก็ไปคลุมที่ตัวนั้นนะครับ ผมมาคลุมที่ตัว สอง แล้วกดไปที่ตัวห้อยแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วเป็น เอช ทู โอ นะครับสำหรับตัวถัดมานะครับ ตัวนี้คือตัวยก อย่างเช่น เราต้องการเพียงว่า ซี โอ นะครับ ซี โอ ทู นะครับ ซี โอ ทู แบบนี้นะครับ เราก็มาคลุมที่ ทู นะครับแล้วก็กดตัวยกขึ้นนะครับ มันก็จะเป็น ซี โอ ทู ยกกำลังเห็นไหมครับ ซี โอ ยกกำลังสองหรือ ซี โอ ทู นะครับ หรือว่า <coughs> เราอาจจะทำเป็น ข้อความที่เป็นสูตรทางคณิตศาสตร์สมมติว่าออกแบบข้อสอบสูตรทางคณิตศาสตร์ อย่างเช่นเราใช้คำว่า สองคูณ สองยกกำลังสอง คูณสามยกกำลัง สาม นี่นะครับ แล้วก็บวก สี่ ครับยกกำลังสอง เท่ากับ เท่าไหร่นะครับ แบบนี้ นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการก็คือเหมือนเดิมครับ คลุมตัวที่เราจะยกก็คือตัวสองครับ แล้วกดตัวยกอ่าตัวอ่าตัวยกนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะได้เป็นตัวยกแล้วนะครับ โอเค ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ผมลองฝึกกันดูนะครับ ต่อมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนะครับ ซึ่งการใส่เอฟเฟกต์นี้นะครับ ลักษณะก็จะคล้ายๆกับ Word Art ที่อยู่ในเมนูแทรกนะครับ ซึ่ง Word Art เนี่ยเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Word Art มันก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่ามีลูกเล่นอะไรต่างกว่าต่างกันนะครับตรงนี้จะเป็นหมวดหมู่ของการตั้งค่าอักษรนะครับ มีการ Word มีการเพิ่ม เอฟเฟกต์ขึ้นมาให้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีลูกเล่นมีอะไรต่างๆนะครับ มีตัวอักษรมีอะไรต่างๆครับที่เราสามารถแก้ไขหรือตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ เค้าโครงครับเปลี่ยนสีก็ได้ครับ เงา ก็ได้นะครับ การสะท้อนนะครับสมมุติผมจะลองมาดูสักอันหนึ่งนะครับ ผมเช่นพิมพ์คำว่า ทดสอบ ครับผมจะพิมพ์คำว่าทดสอบนะครับ เสร็จแล้วผมจะเลือกเป็น Word Art ผมจะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แทนนะครับตัวนี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับนี่แค่นี้เราก็ได้เป็นอักษรศิลป์ที่เราต้องการแล้วครับ เราก็อาจจะมาใส่เป็น เงาเปลี่ยนสีก็ได้นะครับ ผมอาจจะเปลี่ยนเป็นสีแดง สีส้ม สีเหลืองเป็นสีแดงครับ เสร็จแล้วเราต้องการเงานะครับ ต้องการเงาเพิ่มก็มีให้เลือกเห็นไหมครับ มีเงาบนเงาข้างได้เลยนะครับ หรือต้องการการสะท้อนนะครับ เป็นสะท้อนขึ้นมาแบบนี้นะครับ การสะท้อนแบบนี้ก็ได้นะครับทำได้เหมือนกัน นะครับ อันนี้คือการสะท้อนนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการเรืองแสง ก็คืออาจจะทำเน้นข้อความหรือเป็นแถบเรืองแสงเราก็ทำได้เหมือนกัน คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีเรืองแสงมาให้เรานะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่เอฟเฟกต์ให้กับตัวอักษรนั่นเอง ถัดมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการเติมสีพื้นหลังของข้อความหรือการเน้นคำหรือไฮไลท์คำนั่นเองครับ บางทีเราเขียนแล้วเราต้องการเน้นว่าตัวนี้นะครับเป็นข้อความสำคัญนะครับ เน้นคำเราก็คลุมเหมือนเดิมครับ ก็คือใช้วิธีการคลุม การเน้นคำหรือการใส่สีพื้นหลังเนี่ยมันมีอยู่สองวิธีการนะครับ สมมุติถ้าเราไม่ได้คลุมที่ตัวอักษรตัวนั้นนะครับ ถ้าเราไม่ได้คลุมที่ตัวอักษรตัวนั้น เราใช้วิธีการ กดไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจะขึ้นเป็นปากกามาให้เห็นไหมครับ แล้วเราก็ค่อยมาวาดลงไปนะครับ แล้วพอเราปล่อยนะครับ คลิกวาดนะครับ กดคลิกลงไปนะครับ กดคลิกลงไปแล้วก็คลุม พอเราปล่อยปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะคลุมให้เราเอง พอเรา ปัดอีกรอบมันก็จะยกเลิกยกเลิกให้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะคลุมให้เราเหมือนเราเอาปากกาไฮไลท์มาไฮไลท์นั่นเองนะครับ ถ้ายกเลิกก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะครับต่ออันนี้ต้องต้องคลุมก่อนนะครับ ถ้ายกเลิกต้องคลุมก่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้อีกวิธีการหนึ่งก็คือคลุม นะครับเราคลุมเสร็จแล้วเราก็มาเลือกสี แบบนี้ได้เลยนะครับถ้าเราต้องการดูสีก็กดที่ drop down list ตรงนี้นะครับมันก็จะมีสีให้เลือกนะครับสีที่เราต้องการให้ที่ต้องการให้เราเลือกก็มีนะครับอ่าเราต้องคลุมก่อนนะครับ คลุมก่อนแล้วก็เลือกนะครับมันมีสีหรือเราจะไม่เอาสีก็ได้นะครับมันก็จะมีสีให้เราเลือกได้นะครับ ถัดมานะครับ <coughs> ตัวนี้ตัวนี้ก็คือการเปลี่ยนสีของฟอนต์หรืออักษรนั่นเองนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากต้องการใส่สีให้กับตัวอักษรนะครับก็ใส่ที่ตรงนี้ได้นะครับก็สามารถเลือกได้หรือมีสีเพิ่มเติมไล่ระดับสีก็ได้นะครับเห็นไหมครับให้ตัวอักษรสีเอียงสีอยู่มุมสีเข้มตรงกลางอันนี้มีให้เลือกได้นะครับไล่ระดับสีก็มีตั้งค่าได้เพิ่มเติมจากด้านล่างนี้นะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถเลือกสีจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับเราก็สามารถเลือกสีได้ นะครับแล้วก็เลือกกดไปที่เลือกสีถ้าถ้ายกเลิกเราก็มันจะไม่มีคำว่ายกเลิกนะครับมันต้องไปที่สีอัตโนมัติก็คือโดยปกติแล้วสีอัตโนมัติก็คือสีดำนั่นเองครับเราก็ไปกดที่สีอัตโนมัติมันก็จะกลับไปเป็นสีนี้นะครับ หรือถ้าเราต้องการใช้สีแดงก็เป็นสีแดงแบบนี้นะครับถ้าเราใช้แค่บางตัวก็ได้นะครับเราก็คุมตัวเราอยากให้ตัวไหนเป็นเราก็คุมที่ตัวนั้นนะครับอยากให้ตัวไหนเป็นสีเราก็คุมที่ตัวนั้นนะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ